เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับอยู่กับผมกนวิชพัฒน์ในเกม One Piece มือถือตัวใหม่นะครับ ก็คือ One Piece The Strongest Enemy นะครับผม ก็เป็นเกมมือถือเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดมาได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนนะครับผม แล้วผมเพิ่งมาค้นพบวันนี้ครับ ซึ่งสนุกมากๆครับ เป็นเกมของค่ายเกมจีนสัญชาติจีนนะครับ ไม่ใช่ของบันไดนะครับผม ถามว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเหรอ ไม่ใช่ โหมด นี่นะทุกคน โหมดตัวเกมผมยังไม่รีวิววันนี้ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวโหมดของ สุ่มกาชานะครับ ผมจะไม่สุ่มทีเดียว10ใบครับ ผมจะสุ่มทีละ1นะครับ ไปดูเลย มอร์แกน โอ้โห ดี โอ้โห มิสเตอร์ที ขี้เกลือ เกลืออีกแล้ว ต้องแบบนี้สิ สโมเกอร์ บึบ หมดละ ครับ อัดคลิปอยู่ สิ่งที่เราได้มา เป็น ถ้านับเป็นสีดาวตัวใหม่ครับ เป็น นี่บอลเค นะครับผม กัปตันบาร์กี้นะครับ สโมเกอร์คุงนะครับผม หมอการมือขวานเป็นตัวใหม่แต่3ดาวฮะ ไม่นับ รับของก่อน รับของ รับของ
อ้าว อ้าว ไม่ต้องหรอก
เฮ้ครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะขอรับ ไปแล้วขอรับ